สวัสดีค่ะ มาพบกับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้รีวิวสลาม สูตรเจลลี่พุดดิ้งนั่นเองค่ะ สูตรนี้จะดีฝุดๆเป็นสีม่วง ในกล้องอาจจะดูเหมือนสีขาวๆน้ำเงินน้ำเงินนะ ตัวนี้สีม่วงอือฮึ อันนี้เพิ่งทำสดๆร้อนๆไม่ติดมือด้วย แล้วก็จะมา ส่วนเพิ่มปริมาณสลาม นะ เพิ่มปริมาณสลามอุปกรณ์มีอะไรไปดูดังนี่ นี่นะ ไม่ อย่างแรกคือภาชนะผสมแล้วก็ช้อนคน อย่างที่สองก็คือสลามที่เราจะเพิ่มปริมาณนั่นเอง อย่างที่สามก็จะเป็นช้อนตวงคือช้อนชา อย่างที่สี่ก็จะเป็นน้ำเปล่า อย่างแรกก็จะใส่ดิน เอ้ย ก็จะใส่สลามตัวที่เราจะเพิ่มไป ไปเลยเท่าไหนก็ได้ ใส่น้ำเป็นหนึ่งช้อนชาแล้วค่ะ คนเลยค่ะ คนแรงๆเลยนะ แล้วค่อยมาดูตอนที่คนเสร็จนะ แล้วก็ ตอนที่ก่อตัวเป็นก้อน นี่ค่ะ คนไปมันก็จะเป็นฟองแบบนี้ ออกสีดำๆหน่อยนะกล้อง แบบสีมันไม่เข้มค่ะ ม่วงอ่อน ก็เลยเป็นฟองแบบนี้ นี่ค่ะ สีม่วง เราค่อยมาดูนะ ค่ะ ก็เป็นก้อนแล้วค่ะ นี่นะ ติดมือนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ นุ่มมาก แล้วก็ได้เยอะด้วย ก็ยืดกว่าเดิม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย